เชื้อชาติแฮงอย่าเหม็นสาบเด้อ กุยกันเด้อพี่น้องเด้อ ไผเฮ็ดดีซุกยู้ซอยสู้อย่าย้านลืน ไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้าไขแก้ดอกซอยกันครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนนะครับ มื้อนี้นะครับ เอส สราวุธคอกวัวฟาร์มครับ สิพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งข้าวครับ อยู่ไฮ่อยู่นานะครับ มาเดินดงเดินป่า เดินนำคันนาล่ะครับ มื้อนี้นะครับ เอส สราวุธคอกวัวฟาร์มครับ พาพี่พาน้องครับมาเบิ่งข้าวของเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มครับ แล้วก็มาเบิ่งต้นบักพร้าวนะครับ ที่เอส สราวุธคอกงัวฟาร์มนะครับ ได้ปลูกไว้นะครับ จะมาเฮ็ดเป็นคันนาทองคำนะครับ อีกสักครู่นะครับ อีกบ่โดนนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ปลูกบักพร้าวไปแล้วประมาณ 10 กว่าต้นแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเบิ่งข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ข้าวแตกกอแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ข้าวกำลังแตกกอนะครับ ข้าวที่ตัดนะครับ ตอนนี้ข้าวสราวุธนะครับ เอส สราวุธนะครับ ตัดใบนะครับ ตอนเดือนกรกฎานะครับ วันที่ 29 นะครับ กรกฎานะครับ ผ่านไป 1 เดือนนะครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งแหละครับพี่น้อง ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ปุ๋ยแตกกอนะครับ ก็ใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัดแต่งคันนานะครับ ตัดแต่งแล้ว เดี๋ยวเป็นบางส่วนนะครับ มื้อนี้ฝนตกนะครับ ก็พาพี่พาน้องครับ มาเดินท่งนะครับ มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนะครับ มาเบิ่งว่างามหรือบ่งามนะครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ การตัดข้าวเป็นจั่งใดนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ แล้วก็มาเบิ่งต้นบักพร้าวนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ เกือบจะเต็มเกือบคันนาแล้วครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ข้าวเอส สราวุธคอกงัวฟาร์มนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ประมาณปลายๆเดือนกันยานะครับ ผมก็สิมาใส่ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้มาเบิ่งว่าสิเป็นตาพอใส่ปุ๋ยอันนั้นบ่นะครับ ใส่ปุ๋ยรับรวงบ่นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้นมะพร้าวนะครับ ปลูกไว้นะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ 1 อาทิตย์ผ่านไปนะครับ ถืกฝนห่ำแน่นะครับ ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาจะปลูกนะครับ นี่อาทิตย์หนึ่งนะครับ ปลูกไว้นะครับ ตัวนี้ก็ต้นยูคานะครับ ต้นยูคานะครับ เป็นของเป็นเงินเบิดพี่น้องนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งนำกันนะครับ ต้นยูคานะครับ ต้นซาดนะครับ ฝั่งพุ้นจะเป็น ฝั่งพุ้นนะครับ เอส สราวุธคอกงัวฟาร์มนะครับ จะเฮ็ดเป็นคันนาป่านะครับ ตอนนี้ฝั่งนั้นจะเป็นป่านะครับ จะมีต้นซาด ต้นไม้ป่านะครับ หลายๆอย่างนะครับ ต้นหมากตาลนะครับ ก็มีนะครับ ดอกนะครับ ต้นแต้นะครับ ฝั่งพุ้นนะครับ เอส สราวุธคอกงัวฟาร์มนะครับ ก็เฮ็ดไว้นะครับ ฝั่งพุ้นนะครับ อาจสิเป็นป่านะครับ เดี๋ยวผมสิหาต้นไม้ป่ามาปลูกเสริมนะครับ ต้นซาดนะครับ ตัวนี้นะครับ กำลังใหญ่นะพี่น้อง ตอนนี้นะครับ มาเบิ่งข้าวนะครับ ว่าจะแตกกอดีไหมนะครับ งามบ่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เข้ามาติ เข้ามาชมนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ทางยูทูบแล้วก็ทางเฟซบุ๊กนะครับ เอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง มาเบิ่งข้าวมาเบิ่งน้ำนะครับ พี่น้อง ตอนนี้น้ำเต็มคันนาแล้วครับ เกือบล้นคันนานะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้ย น้ำหลายๆ พี่น้อง ปลาซิวก็หลายๆ ครับ ปลาซิวก็หลายนะครับ อันนี้ของเอส สราวุธนะครับ ได้ตัดไปนะครับ ตัดใบไปนะครับ ตัดไปตอนเดือนกรกฎานะครับ วันที่ 29 30 นะครับ ก่อนฝนสิตกนะครับ ตัดบ่แล้วซ้ำพี่น้อง น้ำท่วมมาก่อนนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ และส่วนนี้ที่ตัดแล้วนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เมื่อเห็นข้าวแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้น้ำก็กำลังเยอะนะครับ น้ำก็กำลังหลายนะครับ คันนาบางคันนะครับ ที่ผมตัดหญ้านะครับ มันก็สิงามแน่นะครับ แต่บางหม่องผมก็ยังตัดบ่ทันแล้วพี่น้อง ฝนตกนะครับ บ่สามารถมาตัดหญ้าได้นะครับ แล้วก็วันหยุดนะครับ ก็บ่ตรงจักมื้อครับ เพราะว่าก็บ่ค่อยได้หยุดนะครับ หยุดแต่เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ก็บ่ค่อยว่างล่ะพี่น้อง มีมื้อละชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ มาเบิ่งข้าวนะครับ มาให้กำลังใจข้าว เพิ่นว่า เราต้องเอาใจใส่นะครับ เอาใจใส่ข้าวนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ข้าวของเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งต้นบักพร้าวนะครับ ตอนนี้นะครับ หญ้าฮะ หญ้าท่วมแล้วพี่น้อง หญ้าท่วมต้นบักพร้าวของเอส สราวุธนะครับ หญ้าหลายๆ ครับ อยู่เทิงคุณคันไถนาครับ ว่าสิมาตัดมื้อเช้านี้ครับ ฝนก็ตกแฮงครับ ก็เลยได้แต่มาเบิ่งครับ บ่สามารถตัดได้นะครับ ตอนนี้น้ำในไฮ่นาก็สิประมาณเพียงเข่าแล้วพี่น้อง นี่ครับต้นหนึ่งนะครับ ต้นมะพร้าวนะครับ ของเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนะครับ ตอนนี้ <laughs> เต็มอยู่ครับ หญ้าเต็มคันนาเลยพี่น้อง บ่สามารถตัดได้นะครับ ว่าจะเอาเครื่องมาตัดฝนก็ตกนะครับ มื้อวันหยุดก็ได้แต่มาเบิ่งนะครับ จั่งสิมาตัดแต่งนะครับ แล้วก็เอาหญ้าม้วนนี่แหละครับ คลุมต้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็เอาต้นกล้วยมาปลูกอีกนะครับ อันนี้ต้นมะพร้าวนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ได้ประมาณเกือบเดือนแล้วพี่น้อง ประมาณเดือนหนึ่งแหละครับ ตั้งแต่ผมตัดข้าวแล้วนะครับ ผมก็มาปลูกเลยนะครับ ถือว่าติดแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ต้นมะพร้าวนะครับ นี่นะครับ สิติดแล้วล่ะครับพี่น้อง ต้นมะพร้าวของเอส สราวุธนะครับ ตอนนี้มีใบเหลืองอยู่ครับพี่น้อง นะครับ มะพร้าวใบเหลืองนะครับ เพราะว่าผมเร่งปุ๋ยโพดช่วงมื้อหั้นนี่นะครับ ผิดถูกบอกได้นะครับพี่น้อง จะเอาไปปรับปรุงและแก้ไขนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนำนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ บักพร้าว โอ้ย น้ำท่วมพี่น้อง โอ้ น้ำท่วมครับ กำลังสิเงยคอครับ กำลังสิเอาฮากลงดินนะมั้งครับตอนนี้ พร้าวนะครับ นี่ครับ ป่าข้าวครับ โอ้ย พี่น้อง ยังเนาะ ประเด็นป่าข้าวผมเห็นมุ่นเอเตเลยครับที่นี่ มีแต่ฮอยครับ พี่น้องมาเก็บผักบุ้งบ่นะครับ เพราะว่ามีผักบุ้งนะครับ อยู่ในไฮ่นานะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นะครับ ป่าข้าวนะครับ ของเอส สราวุธ คอกวัวฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมย่างอ้อมไปทางพุ้นแล้วกันนะครับ ตอนนี้น้ำเต็มไฮ่นาแล้วครับพี่น้อง โอ้ย นะครับ ย่างกลับไปทางเก่าครับ ไปบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ คันนี้นะครับ ผมจะเอาต้นกล้วยนะครับ มาปลูกไว้นะครับ แล้วก็กับอีกฝั่งนี้นะครับ อาจจะเป็นต้นกล้วยนะครับ เพราะว่ามันสิบ่ได้บังแสงแดดนะครับ เพราะว่าทางพี่น้องผมนะครับ เพิ่นก็สิปลูกผักนะครับ ผักกาดหัวนะครับ ผักหัวนะครับ พี่น้อง เทิงผักหัวเทิงกะหล่ำนะครับ เทิงผักกาด ผักหยังก็คือกะหล่ำดอกนะครับ ผักกาดดอกนะครับ เพิ่นก็ปลูกคือกันนะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ผมก็สิปลูกต้นกล้วยไว้นะครับ ฝั่งที่ว่ามันบ่บังแดดเพิ่น พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ พี่น้อง เบิ่งไปนำกันนะครับ พี่น้อง โอ้ย ข้าวนะครับ ออนซอนข้าวนะครับ ออนซอนข้าว ออนซอนน้ำ พี่น้อง ปีนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ที่ทำงานมาปีนี้นะครับ ของเอส สราวุธ คอกวัวฟาร์มนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเป็นกำลังแฮงอกกำลังแฮงใจนะครับ ให้คนเฮ็ดคลิปนะครับ ให้เอส สราวุธ คอกวัวฟาร์มนะครับ โอ้ย พี่น้อง ย่างลุยน้ำ น้ำเพียงเข่านี่นะครับ ตอนนี้ก็ย่างมาเบิ่งข้าวแล้วครับ ในไฮ่นานะครับ นะครับ ท้ายนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแฮงอกกำลังแฮงใจนะครับ ให้เอส สราวุธ คอกวัวฟาร์มนะครับ ทำคลิปต่อไปนะครับ พาชมไฮ่ชมนานะครับ พาชมท่งชมท่านะครับ พาเบิ่งข้าวนะครับ คลิปหน้านะครับ พ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ